มันจะแตกเปล่า
Maybe can you call Ducky? Has called me.
Ducky?
Live. เออ เออ
Yo, Ducky. No, no, no. We're at this coffee shop still. Demi's eating ice cream.
ไม่ไม่หัวเราะ
Ah. Who does she look like most?
I think she looks like Matt.
You think?
Yeah? And Dylan?
When she smiles, she looks like you, huh?
สวัสดีทุก คนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะ
And uh,
ตอนนี้มีอยู่กับเรา one point three K. How much is that?
One for one, eh, thirteen, one thousand, three thousand people.
one point three K. So there's a thousand there's one point five K people watching Demi eat ice cream right now.
Yeah.
<laughs> อ้าว Entertainment หยุดไปไหน
งงละ
เอา
<laughs> เอาอีกไหมบอก Uncle Dennis เอาเอก
เอาติมอีกไหม
Uncle Dennis ไปไหน
You know what she loves to do?
เออ เหนื่อยแล้ว
She loves to stand on things,
And dance.
check the bounciness, and then jump up and down.
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่า ชื่อที่จองมาชื่อใช่ชื่อว่าวิสุทธิดาไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเขียนเป็นชื่อนั้น
เดมี่หมดยังคะ หมดแล้วเหรอคะ
ใช่หมดแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมเดมี่เดมี่บอกทุกคนสิเดมี่กินอะไรลูก ฮะ กินอะไร
Ice cream.
ไอศครีม
Ice cream.
ติม
กินติม
ไม่สวยเลยค่ะลง
ดูท่านั่งซะค่ะ
ลงค่ะ
ท่านั่ง
ไม่สวยค่ะลง
ท่านั่ง
เท้าลงค่ะไม่สวย ไม่สวย สวย
ท่านั่ง ท่านั่ง
Listerine.
Where's Davey? Davey got getting stuff, right?
Yeah, she's coming back.
อร่อยไหม So cute, man. Oh wait.
Is this on her account or your account?
ไม่ค่ะ
Four thousand people watching. Somebody watch that eat eat ice cream.
Look at eat ice cream. So
อ๋
What a world we live in.
cute.
อ
Nom.
หมดปากยังหมดปากยังในนี้หมดปากยังอ่ะไม่กิน
โอ้กินอะไรอยู่
คุณแม่ครับ
นะเก้าอี้อยู่อ่ะโน
เออ กินเก้าอี้
คุณแม่ครับ
ไม่กินเก้าอี้นะ
คุณแม่ครับ
กินติมโอ้
เดีย
ได้กินไอติม
มันมีแฟนคลับข้างหลัง
อ๋อ
ถ่ายได้ถ่ายรูปได้ไหมคะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ไม่ได้
It's okay ถ่ายเขาใช่ไหมคะ
กำลังไลฟ์อยู่เหรอคะไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> แฟนคลับเดมี่นะคะ
ตามดูหนูตลอดเลยค่ะลูก
เอมี่ลูก เอมี่สวัสดีป้าสวัสดีป้า
เดมี่สวัสดีทูจ้า
สวัสดีป้าสวัสดีค่ะ
Ah,
อ๋อ
<laughs>
น่ารัก On cue only. No, no, no,
เดินข้างหลังมองไม่เห็นนะ
entertainment.
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อร่อยไหมคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
อะไรไหมเดมี่ ค่ะ
คนสวยของ โอ้ยดูดูตาสิ
บอกค่ะ
ลงมาครับ
ระวังมือกระเด็นลูก
เดมี่อร่อยไหมลูกบอกก่อนแล้ว
ไอ
ไอ
I
ติม
ติ
think
ม
good girl. Who's a good girl?
Thank you.
ไอติม
แบ่งได้ไหมคะแบ่งได้ไหมคะลูก
<laughs>
ให้ป้ากินได้ไหมลูก
ฮะ
อืม
ให้ป้ากินได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
กินได้ไหม
แล้วพี่ดีไปไหนล่ะลูก
ไม่ได้อะ <laughs> พี่ดีเล่นเกมอยู่ในห้องอะ
ไม่ได้เหรอ
Keep it to yourself.
ไม่กิน
เอ้ยคนสวยล
ไมู่แบ่งให้อร่อย
ก อร่อย
อร่อยอร่อยเอาตอนแรกว่าอร่อย อร่อย
เย็นไหมลูก
ค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมา
<laughs> ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ แฟนคลับเดมี่นะคะ
อยู่ข้างหลังเต็มเลยเดียงแฟนคลับ
แฟนคลับเดมี่นั่งอยู่ข้างหลังกันนะคะ หมดยางละลายหมดแล้วนี่เดมี่กินคนเดียวหมดเลยเหรอ
อ่ะ
โอ้โห she ate the whole thing dude.
ดูใครกินเดี๋ยวเดมี่ล่ะเดมี่คนเดียว
She loves ice cream.
อ่าอิ่มยังอิ่ม
ชอบไหม
Mm.
เดี๋ยวมีเอาอีกไหม
อิ่มนะคะ
อ๋อสวยอิ่มแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูอิ่มหรือยัง
ไปไหนลูก
เท้าเท้าเท้าใส่เท้า
ไปไหน
อ๋อใส่
รองเท้า
ก่อน
รองเท้าใส่รองเท้าของ
รองเท้า
Baby Bot นะคะอ่าเดมี่ใส่รองเท้า
Is baby lost?
เท้า
ไปไหนลูกเดี๋ยวหัวชนโต๊ะไปไหน
She's horrible.
ไปไหนลูก
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
I'm surprised she doesn't get lost in the house.
เดี๋ยวเจ็บเท้านะลูกอะไรมีอะไรหนามๆที่แหลมๆมัน
อ่ะพี่จันพี่จัน
You tell them, you tell, I told them I'm gonna be in Korea for four days. They called me, hey, by El Mercado.
เดี๋ยวเราจะไปกินขนมกันแล้วนะคะ
Stone.
Scones time พี่เลี้ยงของเดมี่จะไปกินสโคนกันแล้วนะคะ
Stone.
เดมี่ bye bye ก่อนแล้ว
Look at all her fan club
นี่ bye
still
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีค่ะ
staring. <laughs> บ๊ายบายสวัสดีเก่
สวัสดีค่ะ
ง อ๋อเสื้อ